น้ำผึ้งหยดเดียวสำหรับความต้องการและความเหมาะสม บางครั้งสองสิ่งนี้อาจจะเดินคู่ขนานกันไป เราจะต้องดูด้วยว่าความต้องการของทุกคนที่เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ แน่นอนครับ มันเป็นความปรารถนาขององค์กรที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสให้ได้มากที่สุด แต่เรื่องความเหมาะสมก็ต้องมาดูพิจารณากัน เพื่อที่จะทำให้องค์กรกลุ่มก้อนของเรา มีการรวมตัวด้วยความรัก มีสายสัมพันธ์ ความสามัคคีเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนั่นเอง การทำงานในรูปแบบของสโมสร แน่นอนต้องมีผู้นำและต้องมีคณะกรรมการบริหาร หลายครั้งที่เรามีการประชุมในรูปแบบของคณะกรรมการ แต่ว่าเราให้เกียรติผู้นำสูงสุดในการดำเนินการกิจกรรมอะไรก็ได้ในปีบริหารหนึ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้บางครั้งความเหมาะสมอาจจะยังไม่เกิดขึ้น จึงทำให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวและบานปลายออกไป การทำงานในรูปแบบของสโมสรจำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องมีผู้ที่เสนอกิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆ เข้าสู่วาระการประชุมของสโมสร เพื่อที่จะมีมติในที่ประชุมสโมสรนำมตินั้นไปทำเป็นกิจกรรม ไปทำเป็นนโยบาย ไปทำเป็นแผนงานในการบริหารสโมสรต่อไป แต่เราทำงานในรูปแบบของเครือญาติของเพื่อนมิตรของกลุ่มที่มีความสนิทสนมกัน วาระต่างๆเหล่านี้จึงมีความสำคัญลดลงไปเรื่อยๆ และปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ดูแล้วเหมือนมีความพร้อมที่สามารถที่จะทำงานในด้านใดด้านหนึ่งได้ แต่ด้วยความเป็นจริงขององค์ประกอบโดยรวมแล้วเขาอาจจะไม่มีความเหมาะสม ดังนั้นเราจึงเห็นบรรยากาศหลายๆครั้งที่นายกสโมสรทำหน้าที่เพียงคนเดียวตามลำพัง ในการที่เสนอโครงการเองดำเนินโครงการเอง และเป็นผู้สรุปโครงการเอง จึงทำให้สโมสรของเราหาผู้นำยากขึ้นลงไปทุกที หรือแม้กระทั่งผู้นำบางคนที่ขึ้นมาเป็นนายกสโมสร ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่อะไรได้ เนื่องจากว่ายังไม่ได้รับความไว้วางใจของคณะกรรมการบริหารสโมสร ให้บริหารกิจกรรมของสโมสรในรูปแบบลักษณะของผู้นำ นายกสโมสรก็เพียงแค่เป็นรูปปั้นที่อยู่ในห้องประชุมอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง และสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันก็คือน้ำผึ้งหยดเดียว ปัญหาต่างๆจะย้อนมาให้ผู้นำที่เหนือกว่านายกสโมสรดำเนินการมันคงจะไม่เหมาะสม ถ้าเกิดว่าผู้ที่มีหน้าที่เหนือกว่าควรที่จะให้คำแนะนำให้การชี้แนะ ให้เครื่องมือในการที่จะทำให้พวกเขาเองนะครับ เข้าไปแก้ไขปัญหาและแก้ปมต่างๆ ที่เขาเป็นผู้ที่ร่วมกันผูกให้มันหายไป สิ่งนั้นมันจะเกิดความเหมาะสมกว่า และสิ่งที่สำคัญนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นจากภายใน ควรที่จะแก้จากภายใน ปัญหาที่ภายนอกโยนเข้ามาหาสู่ภายใน ควรที่จะ กั้น และป้องกันไม่ให้ปัญหาที่จากภายนอกเพิ่มเติมเข้ามา เพียงแต่ว่าเราอย่าทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว จนกระทั่งไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา จนกระทั่งทำให้มันบานปลายไปได้ ทุกคนลองย้อนกลับมาดูบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง และทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่และเหมาะสม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง สวัสดี